แฟนคลับเผย Hyun Bin ซนเยจิน พักร้อนเกาะเชจูด้วยกันกลางปีก่อน เอาละครับปิดท้ายนะไปที่บันเทิงเกาหลีใต้มากดีกว่านะครับคู่รักข้ามปีเลยจากซีรีส์นะที่เป็นคู่รักกันมาสู่ชีวิตจริงนะครับกับ
ค่ะ
Hyun Bin และก็ซนเยจินนั่นเองนะครับเอาเรามาดูภาพหวานๆของพวกเขากันดีกว่าครับ นี่แหละครับอีกหนึ่งคู่หวานคนดังแห่งวงการบันเทิงแดนกิมจินะครับ อ่าอ้าวที่ทำให้แฟนๆฟินกันข้ามปีจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับเรากำลังพูดถึงคู่ของบินจินฮะหรือว่า Hyun Bin และก็ซนเยจินนะครับพระนางจากซีรีส์ Crash Landing on You นะครับหรือว่าปักหมุดรักฉุกเฉินนะฮะที่ตอนนี้เป็นคู่จริงนอกจอนะฮะหลังจากยืนยันสถานะแฟนตั้งแต่วันขึ้นปีใหม่ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานั่นเองครับ ประเด็นนะฮะมีอยู่ว่าล่าสุดครับ ชาวเน็ตเกาหลีคนหนึ่งนะฮะพากันหวีดย้อนหลังนะครับกับโพสต์ของชาวเน็ตรายหนึ่งทีนะฮะที่โพสต์เอาไว้เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะฮะโดยประเด็นที่โพสต์เนี่ยก็คือเรื่องที่คู่ของบินจินนะครับได้ไปพบ ได้ไปพบรักพักร้อนนะฮะกันที่เกาะเชจูนะครับเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะฮะโดยมีการเช่าบ้านพักแห่งหนึ่งเอาไว้พักผ่อนนะครับซึ่งชาวเน็ตคนโพสต์เนี่ยบอกว่าไม่ได้เจอพระเอกนางเอกคู่นี้กับตาตัวเองนะแต่เพราะว่า Hyun Bin และซนเยจินไปเช่าบ้านพักของคนที่รู้จักของคนโพสต์นะฮะในการมาพักร้อนด้วยกันครั้งนี้พร้อมกับมีการโชว์หลักฐานด้วยคือลายเซ็นนะฮะของคู่บินจินครับที่มีการลงวันที่เอาไว้คือเดือนกรกฎาคมนะฮะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ อย่างที่คนโพสต์บอกเอาไว้นั่นเองครับจากตรงนี้แหละครับเหล่าขาจิ้นก็ฟินกันโอ้ยหลักฐานมากันแบบเห็นชัดๆกันขนาดนี้โดยสำหรับซนเยจินนะฮะล่าสุดเขาเพิ่งฉลองวันเกิดอายุครบ สี่สิบเอ็ด ปีไปหากนับแบบทั่วไปนะฮะหรือว่า สิบสอง ปีหากนับแบบเกาหลีนะครับวันที่ สิบเอ็ด มกราคม โดยเธอได้มีการโพสต์ขอบคุณแฟนๆนะฮะที่พากันส่งเค้กแล้วก็ของขวัญมาให้เธอนะครับเนื่องในโอกาส birthday นะครับพร้อมกับบอกว่าปลื้มจนไม่รู้จะตอบแทนกลับคืนยังไงนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะฮะว่าด้วยนิสัยนิสัยที่น่ารักของเธอนะครับทำให้ได้เป่าเค้กวันเกิดไม่รู้ตั้งกี่ก้อนนะครับส่วนซีรีส์เรื่องใหม่ของเธอนะฮะ สามสิบเก้า นะครับก็กำลังถ่ายทำอยู่นะครับกำหนดลงจอทางสถานี เจ ที บี ซี นะครับก็ตั้งแต่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปนั่นเองครับ เออเป็นไงล่ะยังคงกรี๊ดกราดแล้วก็กระแสตอบรับดีสม่ำเสมอนะจากคู่ในซีรีส์มาสู่คู่จริงเห็นลายเซ็นก็กรี๊ดกราดกันได้
ใช่ แหมก็ฟินไงแต่จริงๆเขาก็มากันหลังจากที่เขาเปิดตัวแล้วอะเนอะเขาเปิดตัวมาต้นปีแล้วเขาจะมาเที่ยวด้วยกันก็แหม
อืม
ไม่เป็นไร
นะ
อืม
<laughs> น่ารักดีนะคู่นี้
สวีทสวีท
ใช่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ